สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนหนุ่มฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้น 2 ชั่วโมงดับเมื่อวันที่ 27 มกราคมผู้สื่อข่าวรายงานว่านางไพลินสงวนนามสกุลอายุ 28 ปี กล่าวถึงการเสียชีวิตของนายมนตรีหรืออันสงวนนามสกุลอายุ 38 ปี พนักงานขับรถส่งของบริษัทเอกชน หลังเข้ารับการฉีดวัคซีนเข็ม 3 ยี่ห้อไฟเซอร์เมื่อช่วงบ่ายวันที่ 26 มกราคม หลังรออาการ 30 นาทีจึงกลับบ้านก่อนแวะธนาคาร แล้วเกิดอาการแน่นหน้าอกจนเสียชีวิต แม้เจ้าหน้าที่ธนาคารจะปั๊มหัวใจแต่ไม่ทันการ ว่าสามีได้พูดเป็นลางว่าถ้าเสียชีวิต ตนจะอยู่ได้ไหมตนเลยบอกว่าอย่าพูดแบบนี้ ทั้งนี้สามีไปฉีดตามกฎระเบียบของบริษัท เมื่อกลับมาถึงบ้านก็บ่นว่าแน่นหน้าอก จึงกินยาลดไข้ไป 2 เม็ดจนช่วงบ่ายก็บอกว่าจะไปรับลูก แต่ตนอาสาไปเอง สามีเลยไปธนาคารเพื่อนำเงินมาเตรียมซื้อของขวัญในวันเกิดลูกซึ่งก็คือวันนี้ โดยจะซื้อหมูกระทะมาเลี้ยงวันเกิด แต่ต่อมาตนทราบว่าสามีล้มลงที่ธนาคารทำให้ครอบครัวเสียเสาหลักไป เพราะผู้ตายเป็นคนหาเงินเลี้ยงครอบครัวทั้งหมด ก่อนหน้านี้สามีเป็นคนแข็งแรงไม่ป่วยอะไรเลย ตนมั่นใจว่าการเสียชีวิตน่าจะเกิดจากวัคซีนอย่างแน่นอน ทั้งที่ทำตามที่รัฐบาลบอกคือไปฉีดเข็มกระตุ้น แต่สุดท้ายก็มาเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น จึงอยากให้รัฐบาลรับผิดชอบด้วย ทั้งนี้มีรายงานว่าเวลา 8 นาฬิกาญาติและครอบครัวของผู้เสียชีวิต นิมนต์พระสงฆ์สองรูปไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิต ภายในเคาน์เตอร์หน้าธนาคาร ซึ่งเป็นจุดที่ผู้เสียชีวิตล้มลงไปแน่นิ่ง จากนั้นทางครอบครัวจะเดินทางไปรับศพผู้เสียชีวิตที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ เพื่อนำร่างกลับมาทำพิธีทางศาสนาที่วัดสแกบางใหญ่ต่อไป จากนั้นเวลา 9:30 น.นางไพลินสงวนนามสกุลภรรยาผู้เสียชีวิตพร้อมญาตินำหลักฐานการเสียชีวิต เดินทางเข้าพบสสจ.นนทบุรี เพื่อยื่นเรื่องขอรับการเยียวยาของผู้เสียชีวิตที่ได้รับผลกระทบจากการฉีดวัคซีน อย่างไรก็ตามทางทีมงานขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ